สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวรถ Nissan Note รุ่นตัวท็อป VL นะคะ ตอนนี้อายุการใช้งานก็ 3 ปีนะคะ 3 ปีจะปล่อยนะคะ ฟรีดาวน์ 0% นะคะ 48 งวดนะคะ สภาพรถยังดีเยี่ยมนะคะ ยังมีประกันชั้นหนึ่ง ทิพยประกันภัยนะคะ ถึงปลายปีหน้าค่ะ เป็นรถรุ่นสีขาวมุกนะคะ รุ่นนี้ตอนออกมาครั้งแรกนี่ต้องจ่ายเพิ่มค่าสีอีก 7,000 บาทด้วยนะคะ เป็นรุ่นตัวท็อปค่ะ ค่ะ ตอนนี้ใช้งานมาทั้งสิ้น 3 ปีนะคะ อันนี้เจ้าของขายเองนะคะ อันนี้ก็จะรีวิวภายในห้องรถยนต์นะคะ ขับมาได้ประมาณ 90,000 กิโลนะคะ ภายในตัวรถนะคะยังใหม่อยู่ ภายในตัวรถนะคะ อันนี้รีวิวภาพรวมกว้างๆของรถให้นะคะ ค่ะ ดูด้านหลังรถได้นะคะ อันนี้เจ้าของโพสต์ขายเองนะคะ รถทะเบียนกรุงเทพนะคะ ใช้อยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ จังหวัดขอนแก่น ประกันยังอยู่ในประกันภัยชั้นหนึ่ง ถึงปลายปี 66 นะคะ ทิพยประกันภัยไม่ระบุผู้ขับขี่ ประวัติดีค่ะ ไม่เคยมีเคลมหรือมีชนมีอะไรนะคะ เคยมีเคลมขูดขีดนิดหน่อยประมาณ 1,000-2,000 บาทอยู่ประมาณ 2 ครั้งเพื่อใช้ประกันในแต่ละสิ้นสุดของประกันนะคะ 2 ครั้ง ปีนี้รถครบ 3 ปีนะคะ ฟรีดาวน์ 0% สนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ เจ้าของขายเองค่ะ รถยังอยู่ในสภาพดีเยี่ยมนะคะ ส่วนแรกหลังคานี่เพิ่งติดได้ 1 เดือนนะคะ ยังมีบิลการติดอยู่ เพิ่งติดได้ 1 เดือน จะถอดหรือไม่ถอดก็ได้เป็นแบบ เสริมอุปกรณ์เสริมเข้าไปให้นะคะ ก็จะยกให้พร้อมกับ ถ้ามีคนสนใจนะคะ ก็จะยกให้ได้เลย แหลกเพิ่งติดใหม่ น่าจะประมาณ 1 เดือน ค่ะ ภาพรวมของรถนะคะ ค่ะ ขับขี่มือเดียวนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ จากรายละเอียดด้านล่างของโพสต์นี้นะคะ